สวัสดีครับ วันนี้พบกับเพจอู่สีกอเก้าshopนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมสีดำมุกเจ็ดสีนะครับโรยหน้าด้วยมุกบรอนซ์นะครับ สีก็จะใช้เป็นระบบ 2K แห้งช้าเต็มระบบนะครับแลคเกอร์ ทินเนอร์ก็จะเป็นนกแก้วนะครับ คันนี้จะทำการถอดพ่นอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ ประตูแก้มนะครับ ลูกกระบะยกกระบะถอดพ่นหมดนะครับ เพื่อความละเอียดของชิ้นงาน เพื่อสีจะได้เข้าไปทุกซอกทุกมุมนะครับ สีของเราก็จะรับประกันงาน 1 ปีเต็มนะครับ มีปัญหาใดๆ สามารถเคลมฟรีได้ทันที หากมีปัญหาเยอะ ผมก็จะสามารถทำใหม่ให้ได้ทันทีนะครับ ไม่มีการรอคิวใดๆนะครับ ร้านอยู่ที่บางแคนะครับ พุทธมณฑลสาย1นะครับ ซอย9นะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อทำสีแปลงหน้าแปลงท้ายนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ยังทางเพจนะครับ จองคิวล่วงหน้ากันก่อนนะครับ ตอนนี้คิวยาวถึงเดือนมีนาคมแล้วนะครับผม สีตัวนี้ที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นสีตัวที่มีคุณภาพสูงนะครับแลคเกอร์ ทินเนอร์ของเราก็จะเป็นนกแก้วหมดนะครับ คุณภาพของสินค้าที่เราเลือกใช้ต้องคุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าจ่ายมานะครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ฝากติดตามเพจอู่สีกอเก้าshopด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
DJ Mossy.